ผ้าไหมมัดหมี่สองตะกอจากอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมินะคะ จะเป็นผ้าที่เรานำมาตัดเย็บชุดเดรสสั้นต่อเอวกระโปรงทรง เอ หลังจากที่เราได้ทำแพทเทิร์นเสร็จแล้วใน episode ที่หนึ่งค่ะ ใน episode ที่สองนี้นะคะ เราจะทำการวางแบบตัดลงบนผืนผ้า แล้วก็ตัดผ้าจากนั้นจะทำการเย็บประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันให้ออกมาเป็นชุดเดรสสั้นต่อเอวกระโปรงทรง เอ ค่ะสำหรับผ้าไหมมัดหมี่สองตะกอนะคะ จะมีผ้าทั้งหมดสี่หลา ในสี่หลานี้นะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นผ้าลายสองหลา แล้วก็เป็นผ้าสีพื้นเรียบอีกสองหลาค่ะ ในการใช้งานส่วนมาก ส่วนที่เป็นผ้าลายมัดหมี่นะคะ จะนำไปตัดเป็นผ้าถุงป้ายสำเร็จ แล้วก็ส่วนที่เป็นผ้าพื้นจะนำไปตัดเป็นตัวเสื้อแต่ในวิดีโอคลิปนี้เราจะตัดเย็บเป็นชุดเดรสสั้นต่อเอวกระโปรงทรง เอ กันนะคะ ดังนั้นก็จะทำการออกแบบโดยใช้ผ้าลายเป็นตัวเสื้อเฉพาะแผ่นหน้านะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือแขนเสื้อแผ่นหลัง แล้วก็กระโปรงจะเป็นผ้าพื้นทั้งหมดค่ะ ซึ่งในการออกแบบเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ผ้าลายผ้าพื้นสลับไปตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราต้องการค่ะ ก่อนจะตัดผ้าจริงเรามาเคลียร์แบบกันให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะ กับ flat design ของเดรสสั้นต่อเอวกระโปรงทรง เอ ของเราค่ะ ที่ flat design รูปด้านหน้านะคะ เราจะเห็นว่าท่อนบนเราจะใช้ผ้าลายมัดหมี่ทั้งหมดเลย แล้วก็กระโปรงท่อนล่างกับตัวแขนเสื้อจะเป็นผ้าพื้น ส่วน flat design ที่เป็นด้านหลังนะคะ ทั้งตัวเสื้อท่อนบน แล้วก็ตัวกระโปรงที่เป็นท่อนล่าง แล้วก็แขนเสื้อจะเป็นผ้าพื้นทั้งหมด ดังนั้นเดี๋ยวเราจะวางแบบตัดเผื่อเย็บนะคะ เราจะเริ่มที่ผ้าพื้นกันก่อน แล้วก็ตัวเสื้อที่เป็นผ้าลายมัดหมี่นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยวางอีกทีหนึ่งค่ะ การวางแบบตัดและการตัดผ้าสำหรับผ้าไหมนะคะ ควรที่จะปูผ้ากาวเสียก่อน ซึ่งเราสามารถนำผ้าไหมนะคะ แล้วก็ผ้ากาวไปจ้างให้ร้านรีดรีดได้เลยนะคะ ค่ารีดจะอยู่ที่ประมาณหลาละยี่สิบบาท ถ้าจะรีดผ้ากาวเองเนี่ย บางทีเรา อัดกาวแล้วกาวมันละลายได้ไม่มากพอนะคะ มันมักจะมีปัญหาในระยะยาวก็คือพอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ ผ้ามันจะเป็นฟองอากาศ แล้วมันก็ไม่สวยนะคะ ดังนั้นถ้าเราไปจ้างเขารีดเนี่ย แรงดันไอน้ำของเตาที่ร้านรีดเนี่ยมันจะแรงมากนะคะ แล้วมันจะช่วยให้กาวอ่ะมันละลาย แล้วก็ตัวผ้ากาวกับตัวผ้าไหมเนี่ยมันจะยึดติดกันได้ดี ไม่มีปัญหาในระยะยาวในเรื่องของฟองอากาศค่ะ เราจะมาเริ่มวางแบบตัดเผื่อเย็บในส่วนของกระโปรง แล้วก็เสื้อแผ่นหลังกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ผ้าพื้นในส่วนนี้ก็จะใช้วิธีการวางแบบตัดที่ค่อนข้างง่าย ไม่ต้องพินลาย ดังนั้นเดี๋ยวเราทำเรื่องง่ายๆกันก่อนค่ะ ในการวางแบบตัดนะคะ จากผ้าไหมหน้าผ้าเต็มนะคะ เราจะพับสันทบโดยให้ริมผ้าด้านหนึ่งมาประกบกับอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วมันจะเหลือหน้าผ้าครึ่งหนึ่งค่ะ ลักษณะของการพับนะคะ เราจะใช้ผ้าด้านผิดประกบกันกับผ้าด้านผิดค่ะ ที่แพทเทิร์นแบบตัดเผื่อเย็บของกระโปรงชิ้นหน้าจะมีคำสั่งเส้นสันทบอยู่ ดังนั้นเราจะ วางตำแหน่งของเส้นสันทบบนแพทเทิร์นนะคะ ให้ตรงกับเส้นสันทบที่เราพับทบหน้าผ้าเอาไว้ค่ะ แพทเทิร์นที่ลูกศรชี้นะคะ จะเป็นแพทเทิร์นเสื้อชิ้นหลังด้านข้างค่ะ ต่อไปเราจะวางแบบตัดเผื่อเย็บสำหรับแพทเทิร์นกระโปรงชิ้นหลังและแพทเทิร์นเสื้อชิ้นหลังตรงกลางหลังค่ะ แพทเทิร์นกระโปรงชิ้นหลังนะคะ ที่เส้นกลางหลัง เส้นที่เราเผื่อเย็บเรียบร้อยแล้ว เราจะวางทาบลงไปบนผ้าให้ตำแหน่งเส้นที่เผื่อเย็บแล้วนะคะ ตรงกันกับริมผ้าพอดีค่ะ เมื่อเราวางแบบตัดเผื่อเย็บนะคะ ส่วนที่เป็นผ้าพื้นที่เราจะใช้เรียบร้อยแล้ว ก็คือส่วนของกระโปรง แล้วก็ส่วนของตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ มันจะเหลือส่วนของแขนเสื้อกับส่วนของสาบเสื้อ ส่วนของสาบเสื้อนะคะ เราสามารถนำแบบตัดเผื่อเย็บมาวางตรงบริเวณที่อาจารย์วงกลมไว้ให้นะคะ แล้วก็ส่วนของแขนเสื้อก็นำแบบตัดเผื่อเย็บมาวางตรง อีกบริเวณหนึ่งที่อาจารย์วงกลมไว้ให้เช่นกันค่ะ พอดีว่าในคลิปนี้นะคะ อาจารย์ลืมวางตอนที่วางแบบตัดกระโปรงกับตัวเสื้อนะคะ ดังนั้นใครที่เริ่มวางแบบตัดเผื่อเย็บแล้วก็อย่าลืมนะคะ สาบเสื้อแล้วก็แขนเสื้อให้นำมาวางพร้อมกันได้เลย ซึ่งการวางสาบเสื้อแล้วก็แขนเสื้อนะคะ อาจารย์ก็นำเศษผ้าที่บริเวณที่อาจารย์วงกลมไว้เนี่ยแหละค่ะนำมาวาง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวางแบบตัดเผื่อเย็บของสาบเสื้อแล้วก็แขนเสื้อกันเลยค่ะ เมื่อวางส่วนที่เป็นผ้าพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือที่เป็นตัวเสื้อท่อนบนชิ้นหน้าที่เราจะใช้ผ้าลายมัดหมี่ เราก็จะทำการวางแบบตัดเผื่อเย็บนะคะ ลงบนผ้าลายมัดหมี่ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องพินลายด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าลายแล้วเราไม่พินลาย พอตัดเย็บออกมาลายไม่ต่อเนื่องกันเนี่ย ก็จะทำให้ งานดูไม่มีราคาไปเลยนะคะ อาจจะขายไม่ได้ไปเลยตัวนั้น ถึงแม้ว่าเราจะตัดมาสวยแค่ไหนก็ตามแต่ลายมันไม่ตรงกันนะคะ ก็เป็นข้อตำหนิที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการพินลายกันค่ะ ปกติแล้วผ้าไหมนะคะ เราจะต้องวางเป็นลายขวาง แต่ทีนี้คืออาจารย์อยากจะได้ลายทางมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าลายมัดหมี่ที่มันเป็นรูปทรงข้าวหลามตัดเนี่ย พอเป็นลายทางแล้วมันช่วยทำให้ดูผอมดูไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราวางแบบตัดเผื่อเย็บของตัวเสื้อท่อนบนนะคะ ชิ้นกลางหน้า อาจารย์จะใช้เส้น center front นะคะ หรือว่าเส้นกลางหน้าเป็นแนวเกรนผ้าเป็นหลักค่ะ จากนั้นนะคะ เราวางทาบเส้นกลางหน้าลงไป โดยให้เส้นตำแหน่งเส้นตรงของเราเนี่ยนะคะ ให้มันเป็นเส้นตรงแนวเดียวกันกับลายของผ้าค่ะ เมื่อวัดได้ตรงแล้วนะคะ ก็นำเข็มหมุดมากลัดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำแพทเทิร์นแบบตัดเผื่อเย็บของชิ้นหน้าที่อยู่ด้านข้างมาวางนะคะ โดยเวลาที่เราวางเนี่ย อาจารย์จะใช้เส้นอกเป็นหลัก เราจะกะระยะให้เส้นอกของชิ้นกลางหน้ากับเส้นอกของชิ้นหน้าด้านข้างนะคะ อยู่ในแนวเส้นเดียวกัน จากนั้นก็นำเข็มหมุดมากลัดไว้ค่ะ ต่อไปที่ชิ้นหน้าด้านข้างอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้วิธีเดียวกันเลยก็คือใช้เส้นอกของชิ้นกลางหน้าเป็นหลัก แล้วก็วางแบบตัดเผื่อเย็บของชิ้นหน้าด้านข้างของเรานะคะ วางลงไปให้เส้นอกของชิ้นหน้าด้านข้างอยู่ในแนวเดียวกันกับเส้นอกของชิ้นกลางหน้าค่ะ จากนั้นก็นำเข็มหมุดมากลัดค่ะ เมื่อกลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วก็ตัดผ้าได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวางแบบตัดเผื่อเย็บในส่วนของซับใน ซึ่งชุดแสกอันนี้นะคะ อาจารย์จะทำซับในเฉพาะท่อนล่างก็คือเฉพาะท่อนกระโปรง ท่อนบนที่เป็นตัวเสื้อจะไม่ทำซับในนะคะ เพราะว่าหลังๆมานี้ลูกค้าจะไม่ค่อยชอบใส่เสื้อที่มีซับใน เพราะอากาศมันค่อนข้างร้อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางแบบตัดนะคะสำหรับตัวแพทเทิร์นกระโปรงที่เราจะวางบนผ้าซับในกันค่ะ แบบตัดเผื่อเย็บนะคะ เราจะใช้แบบตัดเผื่อเย็บเดียวกันกับที่เราใช้กับผ้าไหมเลยนะคะ ก็ยังไม่ต้องแกะออกตัดผ้าไหมเสร็จแล้วนะคะ ก็นำแบบตัดเผื่อเย็บที่เราที่เข็มหมุดกลัดผ้าไหมไว้นี่แหละมาวางทาบลงบนผ้าซับในได้เลยค่ะ ผ้าซับในนี้หน้ากว้างนะคะ สามารถวางแพทเทิร์นสวนกันได้เลย จากนั้นก็ตัดผ้าเลยค่ะ การวางแบบตัดสาบคอเสื้อนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวผ้าที่อาจารย์นำมาวางแบบตัดสาบคอเสื้อเนี่ยมันเป็นเศษผ้าชิ้นเล็กแล้ว ดังนั้นบางทีเราตัดแล้วเนี่ยพอมันเป็นชิ้นเล็กอะเส้นเกรนผ้ามันจะหายไป แล้วเราจะวัดเกรนผ้าไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการดูเส้นเกรนผ้ากันก่อนค่ะ ในการดูเส้นเกรนผ้านะคะ ถ้าเราพับแล้วเราจะต้องใช้มือกดเพื่อให้ผ้ามันลงไปเนี่ย แล้วมันดูฝืนผ้า ฝืนแนวผ้า มันจะไม่ใช่เส้นเกรนผ้านะคะ แต่ถ้าเราพับแล้วตัวผ้าเนี่ยมันลงไปแบบตามธรรมชาติของมันเลยนะคะ แนวพับที่ได้คือเส้นเกรนผ้าค่ะ เมื่อได้เส้นเกรนผ้าแล้วนะคะ การวางแพทเทิร์นแบบตัดเผื่อเย็บของสาบคอเสื้อที่ชิ้นหน้าเราจะใช้เส้นกลางหน้านะคะ เป็นตัววัดเกรนผ้าค่ะ สำหรับผ้าชิ้นนี้นะคะ แนวเกรนผ้ามันจะอยู่ที่ตามทิศที่ลูกศรชี้นะคะ จะเป็นแนวนั้น แต่การวางแบบตัดเผื่อเย็บของผ้าไหมเนี่ย เราจะต้องวางเป็นให้ผ้าไหมออกมาเป็นแนวขวางนะคะ ดังนั้นเราจะให้เส้นกลางหน้าบนแพทเทิร์นแบบตัดเผื่อเย็บนะคะ มันตั้งฉากกับเส้นแนวเกรนผ้านั่นเองค่ะ เมื่อทำการวางแบบตัดเผื่อเย็บแล้วก็ตัดผ้าได้เลยค่ะ การวางแบบตัดเผื่อเย็บสาบคอเสื้อสำหรับคอเสื้อชิ้นหลังนะคะ ก็จะใช้วิธีเดียวกันกับชิ้นหน้าเลย หาแนวเกรนผ้าซะก่อน ถ้าเกิดว่าเส้นเกรนผ้าหรือริมผ้าของเรามันหายไปแล้วนะคะ จากนั้นนำกระดาษแพทเทิร์นมาวาง เหมือนกันกับชิ้นหน้าเลยนะคะ เราจะให้แบบตัดเผื่อเย็บ ของชิ้นสาบคอหลังนะคะ ตัวสัญลักษณ์เส้นเกรนผ้าของมันเนี่ย ให้วางตั้งฉากกันกับเส้นเกรนผ้าของตัวผ้าค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดสาบคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การตัดแขนเสื้อสำหรับการวางแพทเทิร์นแบบตัดแขนเสื้อนะคะ เราจะใช้ผ้าส่วนที่เหลือพอดีว่าผ้าส่วนนี้ถึงมันจะเป็นชิ้นเล็กนะคะ แต่ว่าริมผ้ามันยังอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะยังสามารถวัดเกรนผ้าได้ เราจะวัดโดยจากเส้นริมผ้านะคะ วัดเข้ามาที่เส้นเกรนผ้าของชิ้นแขน ให้เส้นเกรนผ้าของชิ้นแขนนั้นขนานไปกับเส้นริมผ้าค่ะ จากนั้นก็ตัดผ้าสำหรับแพทเทิร์นแขนเสื้อชิ้นแรกได้เลยค่ะ ต่อไปการวางแบบตัดเผื่อเย็บของแพทเทิร์นแขนเสื้อชิ้นที่สองนะคะ เราจะใช้วิธีเดียวกันกับชิ้นแรก เพียงแต่ว่าเวลาวางเนี่ยเราจะให้ผ้าด้านผิดชนกันกับผ้าด้านผิดค่ะ เมื่อวางแบบตัดเสร็จแล้วก็ตัดผ้าได้เลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าที่เราตัดเตรียมไว้สำหรับการเย็บเข้าแขนค่ะ สำหรับเทคนิคการตัดเย็บสามารถรอติดตามได้ใน episode ต่อไปค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Fashion School Online by อาจารย์อ้อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ